ช่างภาพตามพจนานุกรมมีความหมายว่าเป็นบุคคลที่มีความชำนาญในการถ่ายภาพโดยใช้กล้องนั่นเองค่ะ อาจจัดได้ว่าเป็นศิลปิน เนื่องจากช่างภาพสามารถจัดวางองค์ประกอบที่จะปรากฏในรูปภาพก่อนลงมือถ่าย คล้ายกับวิธีของศิลปินวาดภาพทั่วไป หากแต่ว่าเป็นศิลปินที่วาดภาพด้วยแสงนั่นเองค่ะ เราจะเห็นได้ว่าทุกวันนี้นะคะมีช่างภาพหน้าใหม่เกิดขึ้นมามากมายค่ะ ซึ่งการเป็นช่างภาพอิสระนั้น ถือว่าเป็นอาชีพที่หลายๆคนให้ความสนใจ เพราะเป็นอาชีพที่ได้สร้างสรรค์ผลงานผ่านมุมมองของตัวช่างภาพนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ภาพถ่ายหนึ่งภาพยังสามารถถ่ายทอดเรื่องราวและสไตล์ของเจ้าของภาพได้อย่างอีกด้วย จึงไม่แปลกที่ช่างภาพจะเป็นอาชีพที่มีเสน่ห์และเป็นอาชีพที่ใครหลายๆคนอยากจะทำค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อสุภัตตาหมั่นแสวงนะคะ คือตอนนี้ประกอบอาชีพช่างภาพอิสระ งานส่วนใหญ่งานหลักๆ ส่วนใหญ่จะเป็นงานแบบภาพนิ่ง ภาพถ่าย แล้วก็จะมีงานรองลงมาก็คือเป็นงานแบบวิดีโออะไรอย่างเงี้ยค่ะ จบจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒคณะศิลปกรรมศาสตร์เอกศิลปะจินตทัศน์ค่ะ พูดถึงเรื่องการถ่ายรูปแล้วเนี่ยคือหรือภาพถ่ายเนี่ยมันเหมือนเป็นการหยุดเวลาเฮ้ยมันหยุดอายุได้อะไรเงี้ยคือตอนนี้ฉันยังวัยรุ่นอยู่นะคือแบบพอแก่ไปแล้วกลับมาดูเราจะเห็นรูปตัวเองว่าแบบเฮ้ยตอนเราอายุเท่านี้หน้าตาเราแบบเป็นแบบนี้นะตีนกายังไม่ขึ้นนะคือเรารู้สึกว่าเราแบบหลงเสน่ห์การถ่ายภาพแบบ portrait มากๆค่ะ ข้อได้เปรียบก่อนละกันคือเราคิดว่าแบบธรรมชาติของผู้หญิงอะ คือชอบถ่ายรูปอยู่แล้วอะคือส่วนใหญ่ที่เราเห็นก็คือเราจะเห็นว่าแบบผู้หญิงจะแบบชอบแบบโพสต์รูปตัวเองหรืออยากมีรูปตัวเองอะไรเงี้ยมากกว่าเพศชายอยู่แล้วการที่เราแบบเป็นช่างภาพผู้หญิงอะเขาจะกล้าเข้ามาหาเรามากกว่าแบบช่างภาพแบบที่เป็นผู้ชายสรีระร่างกายอะไรเงี้ยคือเพศชายอาจจะแบบ สามารถยกของหนักๆหรือแบบแบกกล้องหนักๆได้ดีกว่าเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมุติว่าเราแบบฟิตร่างกายให้พร้อมอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้ของเท่าที่เราจะแบกไหวอะไรเงี้ยมันก็ถือว่าแบบไม่ใช่ปัญหาค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือกล้องถ่ายรูปคือกล้องถ่ายรูปมันต้องพร้อมคือแบตเตอรี่ต้องพร้อม memory ต้องพร้อมคือต้อง format ไปแล้วเรียบร้อยหรือแบตก็ต้องเต็มอะไรเงี้ยค่ะเราจะไม่ให้เกิดการแบบเมมเต็มหรือว่าแบบแบตกล้องหมดกลางคันระหว่างถ่ายรูปเด็ดขาดค่ะแล้วก็ส่วนเรื่องของร่างกายนะคะคือการกินให้แบบอิ่มหรือกินให้มันแบบรู้สึกว่าแบบสามารถแบบมีแรงออกไปถ่ายรูปได้แล้วก็การพักผ่อนให้เพียงพอก็แบบเป็นหัวใจสำคัญมากๆของแบบการออกไปถ่ายรูปเลยอะค่ะ แรงบันดาลใจมันเป็นอะไรที่แบบ ไม่ได้แบบ ยิ่งใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วเราแค่แบบอยากให้รูปออกมาสวยคือแรงบันดาลใจก็คืออยากให้แบบมีรูปสวยๆหรือแบบอยากให้คนที่เราถูกถ่ายอ่ะคือประทับใจอ่ะคือเรารู้สึกว่าเราแคร์คนที่แบบอยู่ในแบบในเฟรมมากๆคือเราก็อยากให้เขาแบบ รู้สึกว่าเขาแบบชอบรูปที่เราถ่ายด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนเรื่องของแบบ แรงในการทำงานเนี่ยเรารู้สึกว่าการพักผ่อนหรือการได้ออกไปเที่ยวการพักสายตาการพักสายตาออกจากหน้าคอมหรือแบบการวางกล้องถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเรา อยากมีแรงกลับมาอยากถ่ายรูปอีกอะไรเงี้ยค่ะ ซบๆกันหน่อยใกล้ๆกันอ่ะ โอเคพร้อมนะคะ1 2 3ค่ะคิดว่าผลงานของเราเนี่ยแบบมีชื่อเสียงก็อาจจะเป็นตั้งแต่ตอนที่เราแบบตั้งแฟนเพจขึ้นมาชื่อว่าแบบมานีมีใจ photographer อะไรเงี้ยเพียงแค่หวังว่า จะแยกผลงานภาพถ่ายของเราออกจาก Facebook ส่วนตัวอะไรเงี้ยก็ใช้รูปถ่ายที่จากการเรียนแบบวิชาถ่ายภาพแล้วก็ผลงาน thesis อะไรเงี้ยค่ะเอาไปลงในแฟนเพจแล้วก็จากนั้นมาคนก็เริ่มเห็นภาพถ่ายของเรามากขึ้นแล้วก็ เริ่มสนใจอยากให้เราไปถ่ายภาพเขามากขึ้นเพราะว่าภาพถ่ายส่วนใหญ่ที่เราถ่ายแล้วเนี่ยมันเป็นภาพถ่ายแบบ portrait อะไรเงี้ยค่ะก็จะเริ่มเป็นในเชิงแบบพาณิชย์มากขึ้นค่ะ ก็ง่ายๆเลยค่ะก็คือคิดว่าเราเป็นแบบลูกค้าหรือคิดว่าเราเป็นแบบคือเราอยากได้อะไรจากช่างภาพเราก็แบบให้สิ่งนั้นกับเขาคือเราอยากให้เขาแบบเต็มที่กับเรา เราก็ถ่ายให้เขาเต็มที่อะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนแบบแลกกันอะแล้วก็อยากให้เราแบบถ่ายออกมาแล้วแบบดูดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนใจเขาใจเราอะไรประมาณนี้มากกว่าค่ะ คือแบบเรารู้สึกว่าแบบกล้องถ่ายรูปอะมันแบบเจ๋งมากเลยนะคือแบบเพียงแค่แบบกดชัตเตอร์อะมันก็สามารถหยุด ทุกอย่างได้แบบเพียงแค่แบบเสี้ยววิอะคืออย่างเราแบบยิ้มอยู่หรือหัวเราะอยู่หรืออะไรที่มันเคลื่อนไหวอะเราสามารถหยุดออกมาแล้วมันแบบเป็นภาพถ่ายได้อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราอะหลงไหลแบบ ในแบบเสน่ห์ของภาพถ่ายอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าแบบต่อให้เราแบบแก่มากๆแบบเป็นอัลไซเมอร์อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าภาพถ่ายมันสามารถแบบ ทำให้เรารู้สึกว่าคนเราทุกคนมีความทรงจำนะมีอดีตนะอะไรเงี้ย คือคิดว่าแบบกล้องถ่ายรูปหรือการถ่ายรูปเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของเราไปแล้วเราคิดว่าเราคงแบบทำไปจนกว่าจะแบบยกกล้องไหวหรืออะไรอย่างเงี้ยคือก็คงทำไปเรื่อยๆแหละค่ะแต่ส่วนเรื่องของแบบอนาคตแบบจริงจังเลยก็แบบมีอยากไปเรียนต่อหรืออยากทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ขอแบบทำงานที่มีอยู่ให้ดีที่สุดดีกว่า เฮ้ยตอนแรกคือเราไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าแบบจบมาเราจะทำอะไรอะไรเงี้ยคือแบบตอนแบบปี3อยู่เราก็ปี3ปี4แล้วคือเรายังไม่รู้ว่าแบบทำอะไรแต่แบบตั้งแต่เราแบบทำเพจมาคนแบบ รู้จักเรามากขึ้นจ้างเรามากขึ้นมันก็ เข้ามาเป็นแบบช่างภาพแบบไม่รู้ตัวเราก็อยากทำแบบตรงนี้ให้ดีที่สุดคือเราก็รู้สึกว่าเราแบบเฮ้ยเราก็โอเคนะเราแบบภูมิใจนะหันไปมองตอนนี้กับตอนแรกเริ่มที่เราแบบ เป็นอะคือเราแบบเริ่มจากศูนย์อะเริ่มจากที่แบบ เริ่มจากกล้องตัวเดียวที่แบบพ่อซื้อให้อะจนตอนนี้คือเราแบบ มีคือตั้งแต่เหงื่อหยดแรกอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าเราแบบว่า ได้มามันก็แบบมันก็เกินกว่าที่เราแบบคิดไว้มากๆแล้วอะค่ะแล้วก็แต่พอแบบกลับไปมองตอนนี้เราก็คิดว่าแบบมันเป็นแค่แบบการเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ปะ
เอาตัวแบบใกล้
ตัวใกล้ๆกันหน่อยหน้าอกชิดกัน
ๆไม่มีอ่ะ
ขอสองคนดีกว่า
กินไหม
หนึ่งสอง คือเราคิดว่าแบบทุกคนแบบ รู้ตัวเองอยู่แล้วอะว่าตัวเองชอบอะไรตัวเองทำอะไรแล้วแบบมีความสุข ตัวเองทำอะไรแล้วแบบสมาธิไม่สั้นอะคืออยู่กับมันได้นานๆอะไรเงี้ยเราแบบอยากให้มองว่าแบบอย่าทิ้งตรงนั้นไปอะแล้วหรือแบบอย่านอกใจมันหรืออย่าไขว้เขวไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยคือเราทำสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราแบบชอบมันอะคือทำแบบอยู่อย่างนั้นอะคือทำไปสัก5ปีทำไปสัก10ปีเชื่อว่าแบบวันหนึ่งมันก็ต้องแบบ ประสบความสำเร็จค่ะ ก็คิดว่าเป็นแบบช่างภาพคือแบบนักเล่าเรื่องอดีตแล้วก็เป็นนักแบบสะสมความทรงจำวงเล็บนะคะว่าของคนอื่นค่ะ
หากกุญแจสำคัญของการประสบความสำเร็จคือความสุขแล้วก็เราก็ควรเลือกทำในสิ่งที่เราชอบนะคะ เมื่อเราเลือกทำในสิ่งที่เราชอบแล้ว เราก็จะใช้เวลาอยู่กับมันได้อย่างคุ้มค่าค่ะ เพราะการจะเป็นช่างภาพที่ดีและประสบความสำเร็จนั้น นอกจากจะต้องอาศัยความมุ่งมั่นและความพยายามแล้ว สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ การมีใจรักที่จะทำซึ่งนับว่าเป็นพลังใจที่สำคัญที่จะพาเราไปสู่เป้าหมายได้ในที่สุดค่ะ